สวัสดีครับ ผมบอสนะครับจากร้าน Wimol Tapae เชียงใหม่นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวกับ Tissot PRX นะครับในรูปแบบใช้ถ่านนะครับ แล้วก็เป็นในรูปแบบหน้าปัดดิจิตอลนะครับ ก็ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ ผมหยิบมาจะเป็นในส่วนของ case size สามสิบห้า มิลแล้วก็หน้าปัดของเขาเนี่ยจะเป็นหน้าปัดสีเงินนะหรือว่าสีเทานั่นเอง ซึ่งเพื่อนๆเห็นตอนนี้มันสีดำใช่ไหมครับ เพราะว่ามันอยู่ในมุมมืดนะครับนี่ เนี่ยมันจะเป็นสีเงินออกสีเงินเงินสีประหลอดอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งในรูปแบบ วันนี้ที่ผมหยิบมาเนี่ยผมจะหยิบมาทั้งสามสีเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะชมไปกันเรื่อยๆนะครับ มีตั้งแต่สีนี้นะครับ หน้าปัดสีเงินเงินสีประหลอดแบบนี้นะครับ แล้วก็สีดำแล้วก็สีทองแล้วก็ตัวเรือนทองนะครับ ซึ่งถ้าพูดถึงในรูปแบบนาฬิกาดิจิตอลนะโดยส่วนใหญ่เราไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ น้อยนะในแบรนด์แบบสวิสที่จะทำในรูปแบบที่แบบเป็นนาฬิกาดิจิตอลอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งปกติเนี่ยนาฬิกาประมาณนี้ก็จะอยู่ในพวกแบรนด์ญี่ปุ่นเนาะโดยเฉพาะ Casio เอฟ เก้าสิบเอ็ด ซึ่งมันเป็นตัวตำนานเลยก็ว่าได้นะครับ ถึงตอนปัจจุบันนี้มันก็ยังมีผลิตอยู่เรื่อยๆนะครับ ซึ่งตอนนี้แบรนด์ Casio ทางผมก็ไม่ได้มีจำหน่ายแล้วล่ะ แต่เมื่อก่อนเนี่ยผมมีอยู่นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในนาฬิกาที่แบบเป็นรุ่นนาฬิกาที่ไม่มีวันตายเลยก็ว่าได้นะครับ วันนี้ มากับในรูปแบบของ Swiss Made นะครับ มาในรูปแบบของตัวเรือนแบบออกแนวเรโทรเป็นตามสไตล์ตาม PRX แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าปัดต่างๆเนี่ยที่เราเห็นแบบเออเหมือนไม่มีอะไรแต่ทุกอย่างเนี่ยมันคือองค์ประกอบของนาฬิกาแบรนด์สวิสเลย ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของตัวเรือนะครับที่จับลักษณะของ PRX มาลงนะครับ รวมถึงด้านข้างตัวเรือนะครับ ก็มีการขัดแบบเดียวกับ PRX เลยนะครับ แล้วก็ปุ่มกดสามปุ่ม เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันด้วยว่ามันทำอะไรได้บ้าง เครื่องนี้น่าสนใจยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เริ่มแรกผมพาไปดูในสเปคกันก่อน สเปคของเรือนเนี่ยจะอยู่ในรูปแบบสามสิบห้ามิลนะครับในพูดถึง case size นะครับ แล้วก็ส่วนความหนาอยู่ประมาณสิบมิลนิดๆนะครับ น้ำหนักเรือนนี้พร้อมใส่ยังไม่ตัดสายอยู่ที่หนึ่งร้อยกรัมเอง เรือนนี้จะเดินเครื่องมาด้วยเครื่อง caliber นะครับ เป็น Swiss made เนาะ เป็นควอตซ์เนาะ ใช้ถ่านเนาะ สี่ศูนย์หนึ่งสอง นะครับ เป็นการใช้แบตเตอรี่ ซี อาร์ สองศูนย์สองห้า เนาะ ก็ สองศูนย์สองห้า แบตเตอรี่ก็จะออกแนวแบบแบนๆยาวๆนิดนึงนะครับ ก็การใช้งานของเขาก็อยู่ประมาณ สองถึงสาม ปีนะครับ ถ้าเกิดเราเบิกห้างใหม่ เบิกตัวเรือนใหม่มาอย่างเงี้ย ก็จะอยู่ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อไปแล้วมันไม่ถึงอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ก่อนกำหนดได้ฟรีนะครับ อ่า อันนี้คือในรูปแบบของสเปคของเขา ก็ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวกระจกด้านหน้านะครับ เราเห็นดิจิตอลแบบนี้ก็คือ sapphire แหละนะครับ หุ้มข้างนอกอีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวตัวฝาหลังเนี่ยก็จะเป็นฝาหลังแบบปิดทึบนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะดูเนียนกริบเลยทีเดียวนะครับ ตัวสายนะครับก็จะเป็นสายแบบ Integrate Bracelet นะครับ เป็นแบบเดียวกับ PRX นะครับ ตัวบานพับเหมือนกันนะครับ เป็นบานพับแบบปีกผีเสื้อเหมือนกันนะครับ ซึ่ง คือ PRX มาแบบไหนก็เรือนนี้ก็จะเป็นแบบนั้นเลยนะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะออกแนวแบบดูดีเลยนะ นาฬิกาดิจิตอลที่ฟังก์ชันแบบครบๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวฟังก์ชันกันนะครับ ก็ฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ใครที่เล่นในพวกนาฬิกาดิจิตอลอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Casio รุ่นไหนนะครับ รวมไปถึง G-Shock อะไรพวกนี้เลย คือเพื่อนๆแบบใช้งานเรือนนี้ได้สบายหายห่วงแน่นอน เพราะมันไม่มีอะไรยากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูเวลาสองโซนนะครับ ก็สามารถแบ่งแยกได้นะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ เราดูปุ่มแรกกันก่อน ปุ่มนี้นะครับ ก็อย่างแรกเลยถ้าเกิดเรากดค้างอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเป็นการเปิดไฟ ซึ่งไฟของเขาเนี่ยมันจะออกเป็นแบบไฟ แอล อี ดี แบบ อารมณ์แบบ สวยๆหน่อยนึงออกแนวแบบม่วงๆจางๆหน่อยเนี่ยมันคือสีขาวนั่นแหละนะครับ ซึ่งการการกดเปิดไฟก็กดไปทิ้งไว้ประมาณหนึ่งวินะครับ กดปุ่มซ้ายมือกดทิ้งไว้หนึ่งวิก็จะเป็นการเปิดไฟนะครับ แต่ถ้าเกิดเรากดปุ่มทางขวามือข้างบนเนี่ยนะครับ กดค้างหนึ่งครั้งนะครับ ประมาณสี่วินะครับ มันก็จะเป็นการขยับในตั้งในส่วนของตัวหลักชั่วโมงนะครับ กดอีกรอบนึงนะครับ มันก็จะเป็นการปรับในส่วนของตัว หลักที่มันกระพริบนะครับ พอกดฝั่งที่เราเปิดไฟเมื่อกี้หนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะเป็นการเลื่อนตำแหน่งนะครับ ง่าย นะครับ ก็สามารถปรับตั้งได้ว่าจะเอา ยี่สิบสี่ หรือว่าเอาแบบ สิบสอง นะครับ ก็เลือกได้เลยแบบว่าเราจะให้มันแสดงแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือเปล่านะครับ ก็เป็นอันจบนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวฝั่งนี้นะครับ ถ้าเกิดเรากดแบบ กดปล่อยกดปล่อยนะครับ แบบไม่ค้างนะ ถ้าค้างจะเปิดไฟ ถ้าเกิดเรากดปล่อยเนี่ย มันก็จะเป็นการบอกเวลาในอีกโซนหนึ่งนะครับ ซึ่งเราสามารถตั้งได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว timer นะครับ หรือว่า chronograph นั่นเองนะครับ เราสามารถตั้งได้นะครับ กดฝั่งนี้นะครับ กดอีกครั้งหนึ่งก็คือหยุดนะครับ แล้วก็กดฝั่งล่างสุดค้างก็จะเป็นการรีเซ็ตนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นตอนนี้มันเป็นหน้าปัดออกแบบดำๆเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับ มันแสงมันไม่ตีมา มันเลยทำให้ตัวหน้าปัดสีประหลอดแบบนี้มันออกเป็นเหมือนหน้าปัดสีดำ เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูท้ายคลิปว่ามันต่างกันเหมือนกันนะ อันนี้เราดูแบบนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็อีกอีกอันนึงนะครับ ก็จะเป็นในในส่วนของการจับเวลาอีกอันหนึ่งนะครับ ก็เราสามารถตั้ง timer ได้หลายอันเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว alarm นะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถตั้งให้นาฬิกามันปลุกได้ จริงๆมันก็ไม่เชิงปลุกแบบอะไรมากมายนะ มันก็ไม่ได้ดังมากนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆไปไปลองเล่นดูนะครับ เพิ่งถ้าเกิดเรากดหนึ่งครั้งเนี่ย เวลาเราตั้งเนี่ย สามโมงสองนาทีมันจะดังปลุกนะครับ แต่ถ้าเกิดในส่วนของตัว กดนี้อีกรอบหนึ่งเนี่ย ไอ้ส่วนตัวกระดิ่งมันหายเนี่ย ก็คือตอนนี้เราปิดปลุกไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเวลา นะครับ วันนะครับ เดือนนะครับ แล้วก็ปีนะครับ ซึ่งมันสามารถตั้งได้หมดนะครับ ก็หลักๆแล้วมันไม่มีอะไรที่จะโดดเด่นเหมือนเดิมแหละนะครับ คือใครที่เคยใช้นาฬิกาดิจิตอลอยู่แล้วก็จะเป็นแบบนั้นเลยนะครับ ฟังก์ชันพื้นฐาน basic ก็อยู่ครบนะครับ รวมถึงถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้งานเนี่ย เรากดสามปุ่มพร้อมกันอย่างเงี้ยนะครับ กดค้างนิดนึงนะครับ แล้วก็กดปล่อย อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเป็นการปิดหน้าจอ นะครับ ซึ่งการปิดหน้าจอของเขาเนี่ยมันจะยังไงอะเวลามันก็จะเดินปกตินั่นแหละ แต่ว่าในหน้าปัดหรือว่าการแสดงผลเนี่ยมันจะไม่เดินนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆได้ไปเนี่ย เพื่อนๆจะเป็นหน้าปัดแบบปิดแบบนี้นะ ซึ่งเราก็สามารถกดปุ่มค้างไว้นิดหน่อยมันก็เปิดออกมาละนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้งานหรือว่าเรามีเรือนอื่นใส่เนี่ย เราก็สามารถกดปิดได้นะครับ แบบนี้นะครับ กดปิดได้เลยนะครับ ก็ใช้งานง่ายนะครับ ตัวเรือนกระทัดรัดนะครับ ถ้าผมแนะนำนะ มันมีทำออกมาสองไซส์เนาะ สามสิบห้า กับ สี่สิบ แต่วันนี้ผมหยิบมา สามสิบห้า ก็เพราะว่ามันเป็นไซส์ที่ผมมีความรู้สึกส่วนตัวคือมันเหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็น สี่สิบ เนี่ย ผมจะดูว่ามันจะดูใหญ่ไปนิดนึง แต่ถ้าเกิด สามสิบห้า เนี่ย คือเพื่อนๆใส่อยู่บนข้อมือแบบเนี้ย คือมันเหมาะเป็นนาฬิกาแบบ ดิจิตอลนะ ถ้าไซส์เนี่ยนะ แต่ถ้าเกิดมองเป็นไซส์ สี่สิบ เนี่ย มันอาจจะดูแบบใหญ่ๆไปนิดนึงในในความเห็นของผมนะครับ เพราะว่าในไซส์เนี่ย สามสิบห้า มิลเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชายหรือว่าคุณผู้หญิงเนี่ย สามารถใส่ในเคสไซส์นี้ได้เลยนะครับ อันนี้คือหน้าปัดในรูปแบบของหน้าปัดสีเทานะครับ หรือว่าสีประหลอดสีเงินนะครับ ก็สวยงามไร้ที่ตินะครับ ใครที่มี พี ไอ เอ็กซ์ ในรูปแบบออโต้ในเคสไซส์นี้อยู่แล้วเนี่ย ผมว่าเราจัดหาอีกสักเรือนหนึ่งที่เป็นในรูปแบบดิจิตอลแบบนี้ ผมว่า โอ้แบบดีมากๆนะครับ แล้วก็ราคาของเขาเนี่ยเพียงแค่หมื่นต้นนะครับ มันเลยทำให้เรือนนี้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันจับต้องง่าย แล้วก็มันเป็นแบรนด์สวิสที่ไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวเครื่อง Made in Swiss ตัวกระจกก็เป็น sapphire ทุกอย่างเนี่ยดีหมดนะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่ในนาฬิกาแบบ budget ไม่ถึงหมื่นอย่างเงี้ยรวมส่วนลดอะไรแล้วก็ไม่ถึงหมื่นก็สามารถหาซื้อกันได้ง่าย แล้วก็เป็นนาฬิกาเรือนหนึ่งที่ใครที่ติดดิจิตอลอย่างเงี้ยนะครับ และอยากได้แนวแบบสวิตหรูๆออกงานได้อย่างเงี้ยนะผมว่าเรือนเนี้ยไม่ค่อยมีคู่แข่งเลยบอกได้เลยนะครับ อันนี้คือในรูปแบบของหน้าปัดสี เทานะครับ อันนี้คือในรูปแบบของหน้าปัดสีดำ ดูอย่างนี้เหมือนแบบดำทั้งคู่ไหม เนี่ยจริงอ่ะเหมือนดำทั้งคู่เลยนะครับ อ่า นี่นะครับ เริ่มแตกต่างละนะครับ อันนี้คือมันโดนแสงพร้อมกันในมุมเดียวกัน ซึ่งถ้าให้ผมเลือกนะ ผมชอบในหน้าปัดสีแบบสีออกเทาๆ แบบที่ผมหยิบมาเรือนเนี้ยเรือนนี้มากกว่านะครับ เพื่อนๆลองดูด้านข้าง เนี่ยนี่คือสีจริงของเขาคือสีนี้นะครับ สีออกแบบเทาๆขุ่นๆหน่อยสีประหลอดนะครับ แต่พอเป็นสีดำมันก็จะดำหมดเลย อ่าก็ผมว่ามันก็แล้วแต่ชอบนะครับ นี่คือสีดำ แล้วก็อันนี้จะเป็นในสีทองนะครับ สีทองก็คือแบบเอาจริงคือโดดเด่นเลยนะ ก็แต่ว่าเอาจริงคือถ้าถามผมถ้าสีทองในรูปแบบดิจิตอลเนี่ย มันก็จะออกแนวดูแบบเก่าๆเลโทรหน่อยนึงนะครับ มันอาจจะแบบดูแบบไม่โฉบเฉี่ยวเหมือนหน้าปัดสีเทาๆอย่างเงี้ย แต่ก็แล้วแต่ชอบนะ เพราะว่าสีทองก็สวยนะ มันทองหมดจริงๆ แล้วก็มันโทนสีแบบหน้าปัดเฉาะหน้าปัดแบบเหมือนแบบฉาบประหลอดสีทองอย่างเงี้ย แล้วก็ในส่วนของตัวเรือนตัว case size ต่างๆนะครับ รวมถึงฝาหลังทุกอย่างเนี่ยมันเทาหมดเลยนะ เนี่ยมันเทาหมดเลยนะ บานพับก็ทองหมด อ่า มัน มันทองหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวเรือนตัวสายตัวปุ่มกดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนบานพับในบานพับนอกนะครับ คือมันทองหมดเลย นะครับ ก็สีทองก็จะอยู่ประมาณหมื่นกลางนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอารมณ์ทั้งหมดของทั้งสามเหรียญนะครับ ที่อยู่บนข้อมือของผมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่ชอบในรูปแบบนี้ผมว่าตัดสินใจง่ายแหละนะครับ เพราะว่าราคามันไม่ได้แรงอะไรมากมายเลย และยังไม่พอมันเป็นแบรนด์สวิสที่ประกันเครื่องสองปีนะครับ ก็สบายใจหายห่วงในเรื่องการใช้งาน แล้วก็ประสิทธิภาพแน่นอนนะครับ ใครที่มองหานาฬิกาดิจิตอลอยู่นะครับ แนะนำ PRX Digital ด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมบอสนะครับ จาก Channel Wimol Tapae ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะ แล้วเราเจอกันในคลิปถัดไปครับผม สวัสดีครับ